ยังไง layup โชว์ไปนี่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งจัดไป แพ้ปล่อยไปจะปกเองใช่ไหมพี่ มันเป็นเรื่องปกตินะครับเล่นเกมกีฬานะมันก็ต้องมีแพ้นะครับมีชนะบางวันก็ชนะ10ตาติดอะไรประมาณนี้มันก็ปกตินะครับแพ้10ตาติดก็มีเหมือนกันนะครับ เปิดมาก็สวยใช่เปิดมาถึง3ตาติดเลยนะวันนี้ มันเป็นเรื่องปกตินะใครจะเล่นเกมที่แบบแข่งขันกันนะครับผมถ้าเราแพ้เราต้องมันปกติอ่ะคือมันไม่ต้องคิดอะไรนะครับมันเป็นเรื่องแบบง่ายๆนะ คือแพ้ก็แพ้นะครับผม
ナイスパス。
ยังไงมันก็ต้องชนะสักไม่กี่เกมมันก็ต้องชนะนะครับไม่มีใครแพ้ตลอดไปนะครับ
バシバシ来い。
แล้วก็ไม่มีใครชนะตลอดไปนะครับผมคือยังไงก็ต้องแพ้ต้องชนะเป็นเรื่องปกตินะ ขอบคุณที่ติดตามครับ อันนี้จริงๆนะคิดง่ายๆนะครับมันแพ้ชนะปกติเลยอ่ะ ไม่ล้มเราไม่ล้มเราส่งบอลแบบนี้เสร็จเราเลยครับ
なめんな。
เราข้างเรามีตัวคุบบอล2คนนะ ซากุระงิกับมิสึอิแต่เราคุบไม่เป็นนะครับ เราเล่นซากุไม่เก่ง นี่ไงรบกวนรุนแรงลงตานี้ชนะแน่นอนนะครับมิสึอิมากับดวง
負けねえ、負けねえぞ。
ไม่ล้มไม่ล้ม ไป2คนเลยรุ่นใหญ่ โดนเลยครับ ดูถูกเซนเตอร์ เซนเตอร์ตัวนี้มันตบไกลนะครับกอริลล่าคือเอา
ナイスアシスト。
อะไร
なめんな。
ไม่เป็นไร นักเก็บบอลมืออาชีพนะครับผม สเปนไป อุ้ย
負けねえ、
มิซี่
負けねえぞ。
ดวงดีมาก <laughs> มิซี่ข้างเราดวงดีมากรบกวนรุนแรงก็ลง ขึ้นแดงๆธรรมดาคือลงแน่นอน เอาปะล่ะ เอาปะล่ะอะไรล่ะครับ เราปิด2คนเข้าไป rebound ด้วยเป็นไงล่ะเอามีคนเครียดแล้วจังหวะนี้ ยังไง layup โชว์ไปนี่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งจัดไป 10-0 ชนะแน่นอนนะครับผม เอาปะล่ะ อะไรเอาปะล่ะไม่ล้ม อะไรล่ะครับ เสร็จเรา
リバウンド王桜木。
<laughs> เครียดเครียดไม่ต้องเครียดเดี๋ยวก็ชิน จัดไป
こいつ
ไม่เป็นไร เรารอใต้แป้นเลย โอ้โหแม่นมาก
負けねえ。
แม่นมากมิซี่3ลูกที่ยิงลงนี่คือไม่มีสีเขียวนะขึ้นแดงตลอดนะครับที่ข้างเรายิงลงนะ
負けねえぞ。
何？
แล้วส่งบอลกันแบบนี้ จินว่างเกินไปนะครับจังหวะนี้ คือมันไกลมากนะส่งไม่ได้นะครับแต่ถ้าดวงดีมันส่งได้นะ ถ้าดวงดีก็คือมันจะรับบอลได้นะ ไอ้เมื่อกี้คือดวงไม่ดี <laughs> ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์รักเราแล้วนะ
ダメだ。
ก่อนหน้านี้คือข้างเราเขียวๆยังไงก็ไม่ลงนะ
リバウンド王
ต้อง lay up พื้นฐานไป
桜木。このゲームは
ต้องงาน
俺が制す。
นำขาดแล้วนะอันนี้ สักหน่อยปะล่ะอะไร สักหน่อยปะล่ะ เอาจินจัด ไกลไปแล้วจิน ไม่ล้ม ยังไงเราก็ไม่ล้มนะ <laughs> เขาส่งบอลกันแบบ คือ เขาเรียกว่าอะไรดีอะคือส่งบอลแล้วมันไม่ถึงบอลแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้
まさか。
これが
ไกลมากเท่าไหร่นะแต่ว่าเสียบอลรัวๆนะ
俺の本当の姿だ。
บางเกมมันก็ไม่เสียบอลนะ มันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ล้วนๆนะครับแบบนี้ อะไรล่ะครับ
リバウンド王桜木。
ผมไปถอยรู
俺は最後まで諦めない。
rebound มาแล้ว บืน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 ดูดิ
負けねえ。
ลงรัวๆนะมิสิ
負けねえぞ。
ง่ายเกิน 21-0 ง่ายเพราะดวงดีนะอันนี้ เซิร์ฟเวอร์ถูกใจเราอ่ะแล้วไม่เล่นแล้วนะครับหนึ่งคนเฮ้ยเล่นดิ เฮ้ยไปเร็วเขาไปนู่นกันแล้ว อ้าวตีไข่แตกแล้วนะ2แต้ม
本気を出すぜ。
อุ้ย
面白い。
จะไปยิง3แต้มซะหน่อย ลงโลกเน้น
パスパス。
ๆงับจัดครึ่งสนามไป โอ้โหปาไม่ถึงสกูไม่มีแรง
全国制覇任せろ。
พอมันจะชนะนะชนะง่ายเกินนะครับ
しまった。これが王者の実力だ。
อือหือ ไม่ถึง ครึ่งสนามหน่อยพี่ ใจตรงกันนะสันติสุขเมื่อกี้พี่ยิงครึ่งสนามนะ
ナイスアシスト。
อะไรล่ะครับ rebound เองยิงเองตามมานี่
天才桜木、本領発揮だ。見てやがれ。
โอ้โห steal ทีเดียวติดเลยจะให้เขาตามมา
こいつ
steal นะ
待ちくたびれましたよ。
ย้ายประเทศด้วยย้ายเพศไม่พอแล้วเศรษฐพงศ์ย้ายประเทศไปบราซิลแล้วนะ
うん、いい感じだ。
เล่นไงอ่ะโดนตบก็มีคนวิ่งเก็บยิงไม่ลงก็วิ่งไปรีอีก อ้าวบอลอยู่ที่เราอ่ะเมื่อกี้โอ้โหไม่งั้นพี่ยิงขึ้นสนามแล้ว ไม่ลง ไปยืนมองหน้าก็ไม่ลงนะฝั่งตรงข้ามนะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เกลียดทีมไหนทีมนั้นแพ้นะครับผม ห่าง20แต้มเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอยากให้พี่แพ้ดิ